สวัสดี เพื่อนๆจุบูสวัสดีหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะครับปั๊มชัก1 นิ้วกับมอเตอร์มหัศจรรย์ครับวันนี้วันที่4แล้วครับผมก็ทดสอบเรื่องความสูงนะครับที่เพื่อนๆทักมาว่าเฮ้ย มันสูงมันดูดน้ำสูงได้เท่าไหร่วะ โอเคครับก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ครับ ก็ มีแผงครับ อยู่2แผงแล้วก็แผงใหญ่อยู่ทางนู้นนี่ครับ ครับผม นี่ก็บันไดครับนะฮะ เดี๋ยวเราจะต่อ ไม้ยาวๆแล้วเราจะไปยืนบนบันได แล้วก็ชูสูงๆครับผมว่าเขาได้กี่เมตรยังไงนะครับ โอเคก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ก็เปียกอะครับคิดว่าครับขอบคุณครับ 0891103018 ครับทักเข้ามาได้ครับสนใจครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับเพื่อนๆ ครับเดี๋ยวเรามาลองครับ เป็นวันที่ 4 ของการทดสอบ มอเตอร์มหัศจรรย์กับปั๊มชัก1 นิ้ว ความสูงอยู่ที่ประมาณ8 เมตรครับ อยากจะรู้ว่าเขาจะทำงานได้ไหม สูงได้เท่าไหร่ ครับผม นี่เราอยู่บนดาดฟ้าชั้นสูงนะครับแล้วก็ต่อบันไดขึ้นมา แล้วก็ต่อไม้ขึ้นไปอีก นะฮะ สูงขึ้นมาก็จะเป็นจังหวะนะครับจังหวะ เราเตี้ยลงมาหน่อยนึงครับ โอเค ก็ ประมาณนะครับประมาณ7 เมตร 8 เมตรนี่สบายๆครับความสูง ครับเขาทำงานได้นะครับปั๊มมอเตอร์มหัศจรรย์ 0891103018 สนใจก็ทักมาได้ครับ ลองดูที่พื้นหน่อยครับว่ามันสูงขนาดไหน